อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีผมนะฮะอยู่ในเกมไปครับซีรีส์โขงบลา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 
หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคผมขับ สวัสดี เออ
ยังไม่ได้ชื่อซีรีส์อ่ะปล่อยไว้งั้นแหละไปวันนี้เราออกไปตามหาสิ่งมหัศจรรย์ลุงเขาไม่บอกลุงไอ้ตัวนี้ที่ลุงทำโครงไว้คือจะทำไอ้นี่ใช่ไหม
แล้วประเด็นคือไม่ต้องอี พีแล้ว ลุยก็ได้วะลุยละ ก็จะทำไป
มันไม่ใกล้ไปเลย
แต่ว่า ใช่ใกล้ๆไปเร็วจะลงออกแหละเพราะว่าตอนนี้คือคิดไว้ก่อนว่าจะไปฟัง
ตามตามมา
ทำห้องไหน
ตามมามันมี jungle อันติดหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่ลุงมาตรงนี้มันมีอาทิตย์เดียวแบบแค่แค่แหว่งเดียว
นี่ทำไมเนี่ย
แค่ แค่แหว่งเดียว
ลุงได้เรือแล้ว
ว่าไปทำเป็นสป
เอ้ยอย่างไรก็จะให้เรารู้ได้ไงว่าทางนี้คือทางกลับนะ ไปลุง
ไปไป go
ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้ บล็อกมาเลย
let's go ไหนๆก็ จะฆ่าแล้ว เว้ย
เอาหนังอะไม่ใช่หรอกหนังบ้านเราน้อย แม่จะทำฟาร์มวัวไม่ทำสักที
อืม นั่นแหละ
ไม่ผมว่าไอ้นี่มันทำถ้าจะทำเมื่อไหร่ได้เป็นแบบทำเป็นอาชีพไปเลยอะแบบ farmer เงี้ยรวมแบบ ไอ้นี่ไง
ไม่นะ
ไหนๆเราก็จะทำอยู่แล้วทำและอีกอย่างทำอาชีพแรกไปแล้วไง
เห็นไงคนนี้ไง
ขุดมาขุดมาขุดมา
โอ้ไกลเลยนะเนี่ยไกลอยู่นะ
กัดมาเลยขุดมาเลยถ้าเอาถ้าไกลก็ไม่เอา
เนี่ยดูดิมันเริ่มงู ไม่ได้ไกลนะ
เอาไปเอานี่มัน dark oak เราเดินทาง dark oak ดีกว่า
เอ้ยเอ้ยมันมันเจอนะปะ มันจะเจอไอ้ตัวนั้นปะไอ้ไอ้บ้านปะใหญ่มันมีสิทธิ์เจอไหมวะ ลืม
ก็มีโอกาสเจอ
น้อยใช่ไหมแต่มีน้อยใช่ไหม
ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ก็เยอะอยู่นะ
ก็ยังดีอยู่ว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ผมว่า ไม่ได้แย่นะ
เยอะนะ ก็ไม่ได้
ไหน
อ๊อฟ
เรือ
อยู่ไหนเอานี่ขึ้นมาไปมาเลยมาขึ้นมาไฟขึ้นมาไฟดูครับ ไปถูกปึ๊บไป let's go สแต็กอ่ะโอเค
นี่คนละสเต็ก
โอ้ไม่ได้นอนใช่ไหม ไม่ได้นอนใช่ไหม
ชิบหายลุง
หายแล้วคนรีบนอนแล้ว
มันนอนไม่ได้มันสี่คนน่ะ
เอกลุงลุงว่าลุงว่าลุงว่าเราเราอยู่เราอยู่ข้างในในน้ำดีกว่า
เอางั้นนะได้ไปลุง
วู้
ลุงมันดำในน้ำได้ เอ่ม ผมมีบล็อกไม้อยู่อะ
เขาสั่งอะ
เข้ามาลุงเข้ามา โอเค ปลอดภัย
แล้วตรงนี้คือ โอ้เอาเรื่องว่ะ โอ้โหแม่งเป็นตัวเลยเอ๊ะมัน
ดีที่
พวกอะไรมันด้วยแชทแบบอันนี้เหรอ วิลเจอร์มัน อ๋อ ปนของไหม
ผมเอาแค่ของที่รู้สึกว่าจำเป็นจริงๆ อย่างพวกสโมกอะไรเงี้ย
มันเป็น หิมะ
ลงไปเก็บก็ดีนะอันเนี้ย
แต่ว่า โอ้ชิต โอ้เต็มแล้วดิ
งั้นผมพูดผมพูด เอาสักครึ่ง
โอ้โหเอก
โอเคเจอแล้ว ในที่สุด
โอ้ยากเหมือนกันนะ obsidian
ในนี้หมู่บ้านนี้มีลุงหมู่บ้านหลังไหนเปิดแล้วลุงก็เอาบล็อกกดไปด้วยดิ
โว้ว ฟอสวอล์กเกอร์เขาเพิ่งเกิดไปนะ
โอเคที่กดซิลทัส
อ่าเอกม
เอาเอาไปนี้ก็ได้ลุง
ี รีได้แต่ว่าแต่ว่าคืออยากได้เอาไอ้นี้มากเลย
นักออฟสี
ไอ้กล่อง
ของ
เออ
ผมเจอผมมีออกซิเดียน
โอ้ โอ้ my god โอ้ เนื้อเอาเห็ดเก็บไปแล้วก็ ไม่เสียว่ะ ไม่มีเมมโมรี่ด้วย
สามเก้าเก้า แปด
อ๋ออ๋อเอเอเอได้ได้ได้เอเทโพได้เอเทโพได้
ได้กี่อันลุง
อันเดียวไอ้สองอันสองอันสองอัน เดี๋ยวคลิปหน้าเย
ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมไปนะครับผมไม่เจอกันไม่ไปยี
้ บ